สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายตุ๋ยก็อยู่ในแฟลตจ้าพี่น้อง มาเคลียร์แฟลต ขออนุญาตพ่อใหญ่ว่าฉันขอออกไปข้างนอก ไปเคลียร์แฟลตจัก 2-3 ชั่วโมงกันเด้อ ก็เลยเขียนโน้ตฝากกันพวกแคร์เขาไว้ว่า ฝากดูแลพ่อใหญ่จักคราวแหน่ ฉันไปบ่โดนดอก ฉันก็สิกลับมาให้มันทันอาหารเย็นของพ่อใหญ่ แฟลตที่ยายตุ๋ยเคยเว้าไว้อะพี่น้อง ที่ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในแฟลต แต่ยายตุ๋ยก็เลยสิมาเคลียร์ทำความสะอาดเพื่อที่คนอื่นเขาสิได้เข้ามาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็มีคนจองไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายตุ๋ยก็ทำความสะอาดแล้วก็สิได้ให้คนเขาเข้ามา บัดนี้ยายที่ลาวตายอะ ที่ยายตุ๋ยเว้าให้ฟังพี่น้อง ลาวอายุ 98 ปี บัดนี้ลาวเขียนจดหมาย ลาวเขียนพินัยกรรมไว้ ของทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้ ในแฟลตนี้ ยกให้เป็นของยายตุ๋ยกับของพ่อใหญ่ ว่าซั่นว่า ของก็บ่มีอิหยังดอกพี่น้อง บัดนี้ยายตุ๋ยมาพ้อชิ้นหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอิหยังที่แบบว่าเป็นของเก่าอะพี่น้อง ของเก่า ของสะสม มันสิเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงพี่น้องสมัยเก่าเนาะ แผ่นเสียงสมัยเก่าที่พี่น้องเคยเห็นบ่จ้า ที่ใส่อันนั้นแล้วมันสิหมุนจุลุนจุลุนแหมพี่น้อง แผ่นเสียงมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ มันสิเป็นฮูจั่งซี้ บัดนี้เฮาก็สิเอาเข้าไปในเครื่องเล่นของมัน มันก็สิหมุนลุนจุนลุนจุนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายตุ๋ยสิลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิดังบ่ มีหลายเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ย มีหลายเป็นตับๆ เลย มันสิเป็นพลาสติกเด้อจ้า เป็นแผ่นพลาสติก เดี๋ยวยายตุ๋ยสิลองเอาเข้าเครื่องเล่นของมันเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใด
นี่ล่ะจ้า แนวเล่นเครื่องเสียงจ้าพี่น้อง เป็นตู้ไม้ อันนี้ก็เป็นลำโพงสมัยเก่าจ้าพี่น้อง มันสิมีลำโพงอยู่สองข้าง แล้วก็สิมีหม้องวางจานพี่น้อง หม้องดำๆ เนาะ อันนี้ก็เอาแผ่นดิสก์ลงไปจ้าพี่น้อง มันก็สิมีฮูของมันอยู่ แล้วบัดนี้เราก็ยกไอ้เนี่ย ยกขานี่ขึ้นไป มันก็สิหมุนล่ะพี่น้อง อันนี้เสียงเพลงดังเด้อจ้า แต่ว่ายายตุ๋ยบ่ให้มีเสียงเพลง เพราะว่าเดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์เนาะจ้า เพลงก็เป็นเพลงสมัยพุ้นล่ะพี่น้อง มีตั้งแต่ของเก่าทั้งนั้นล่ะ ก็สามารถเพิ่มเสียงได้เด้อจ้า เพิ่มเสียงขึ้น เพิ่มเสียง ลดเสียงลงได้ อันนี้พวกที่เขาสะสมของเก่าน่ะ เขามักจ้ะพี่น้อง ยายตุ๋ยลงไปในสตอรี่แล้ว มีคนเขาสนใจแล้วแหมจ้า แค่ <coughs> ยายตุ๋ยเฮ็ดลงไปในสตอรี่ซื่อๆ
งานหนักเลยพี่น้องเอ้ย จักสิเคลียร์หม่องใดก่อนบัดนี้ เบิ่งของของลาว ก็สิได้เอาไปถิ่ม สิไปถิ่มใส่ถังขยะใดแน่เนาะบัดนี้ หลายคัก ก็สิได้มาเพ้นท์อีกพี่น้องจ้า เบิ่งผนัง ยายตุ๋ยคิดว่าสิมาเฮ็ดเองล่ะ บ่จ้างคนดอก ยายตุ๋ยเฮ็ดได้อยู่ เพราะว่าแฟลตทุกแฟลตที่ยายตุ๋ย ที่เป็นแฟลตว่าง ยายตุ๋ยก็มาทาสีเองเบิด พุ้นนะ แต่ว่าหม่องใดซ่อมแซมที่มันชำรุดก็สิได้ให้คนเข้ามาเฮ็ดให้ ผนังนี่สิเฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง ล้างผนังซะก่อน ล้างแล้วบัดนี้ก็ มารองพื้น พุ้นน่ะ ดำเบิดเอาโลด นำขอบหน้าต่าง หลายอย่างอยู่ที่ยายตุ๋ยสิมาจัดการใหม่ ก็ ม่านก็สิต้องเปลี่ยน ตอนนี้ยายตุ๋ยก็กำลัง เฮ็ดห้องครัวอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นห้องรับแขก เป็นห้องรับแขกของลาวเบิ่ง ของกองเอเล่อยู่ เป็นห้องรับแขก อันนี้ก็สิเป็นห้องครัว เบิ่งยายตุ๋ย สะอีหยังออกไว้ ของของลาวกระจุยกระจายอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในห้องครัว เปิดไฟกันมองบ่เห็น น่ะ เคลียร์บ่ทันได้แล้ว ห้องเก็บของก็มีหลายเด้พี่น้อง มีสองห้อง ห้องเก็บของอยู่ในนี่ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของ อันนี้ก็ พุ้นน่ะ ของเป็น ของอีหยังของลาวเต็มอยู่พี่น้องจ้า อันนี้ก็อยู่ในห้องน้ำ เป็นห้องน้ำ หลายอย่างอยู่ที่สิต้องมาเฮ็ด ลาวเป็นคนผู้น้อยๆ เป็นตาเหลือโตนเหลือโตนตั๊ว อันนี้ก็ห้องเก็บของอีกห้องหนึ่ง ในห้องนี้เนาะ เป็นห้องเก็บของ งานหนักเด้พี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นห้องนอนลาว นี่ห้องนอนของลาว ของสะเต็มเลย ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์เก่าๆนี่ยายตุ๋ยก็สิเอาออกถิ่ม เอาของใหม่เข้ามาใส่ แล้วก็สิเปลี่ยนพรม เดี๋ยวสิ พรมนี่ก็สิต้องเปลี่ยนใหม่ เป็นตู้เป็นโต๊ะอีหยังนี่ หมู่เนี่ยก็สิ ได้เก็บออกเบิดละพี่น้อง สิซื้อของใหม่มาใส่ เสื้อผ้าของลาวหมู่ดีๆอยู่นี่ยายตุ๋ยก็สิ เพราะว่าลาวซักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยายตุ๋ยก็สิเอาใส่ถุง เอาไปไว้ให้ชาริตี้
ทำงานก็ได้บ่ทันได้ถึงไสดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็สิฟ้าวกลับบ้านไปหาข้าวหาน้ำให้พ่อใหญ่กิน อันนี้ก็เริ่มตะเว็นสิตกดินแล้ว สิฟ้าวกลับบ้านไปก่อนที่แคร์เขาสิมาหาพ่อใหญ่เนาะจ้า เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะจ้าเนาะ
ยายตุ๋ยมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็ สิมาจัดการเอาข้าวเอาน้ำให้พ่อใหญ่ สิเจาะมือให้ลาวซะก่อน เจาะมือตรวจเลือดจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ เช็ดไปแล้วล่ะ เช็ดแอลกอฮอล์ไปแล้ว 8.2 ตรวจเลือดก่อนกินข้าวพี่น้อง เจาะนิ้วมือ เจาะนิ้วมือแล้วก็ฉีดอินซูลิน ใส่ฮอด 53 แล้วพี่น้องตอนนี้ เพราะว่าเลือดลาวสูง เลือดลาวสูงหลาย เจาะเลือด 20 กว่าพุ้นแหมพี่น้อง บัดนี้หมอเขาก็เลยเพิ่มให้ เพิ่มให้เรื่อยๆ เป็น จาก 30 มาเป็น 52 53 พุ้นน่ะพี่น้อง เฮ็ดให้มันเข้ากันซะก่อน บัดนี้ก็ เช็คซะก่อนว่า 53 โอเคปะ ฉีดลงไปหม่อง หนังท้องลาวหนาๆ นี่แหละพี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดลงไป แล้วก็พอนั่นแล้วก็ เอาไว้จัก ประมาณ 10 วิพี่น้อง เพราะว่าคันเฮาถอดออกมาเลยทันทีนี่ น้ำมันก็สิหลุดออกมานำ ยาก็สิต้องเตรียม มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ เบิ่งยาลาวก็เป็นแผง เป็นแพ็คจั่งซี้พี่น้อง มันก็สิเป็น เวลาให้เนาะ แล้วก็เป็นมื้อ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ มันก็สิเป็นช่องๆ ก็สิ
โอ้ย กินยาให้แฮงติเนาะ กับข้าวก็ต้องกินง่ายๆ พี่น้องจ๋า เฮ็ดแบบง่ายๆ อันนี้ก็พอดี แค่เขาบ่ทันได้มา เดี๋ยวยายตุ๋ยป้อนข้าวลาวแล้ว บัดนี้ก็ เดี๋ยวแค่เขาก็สิมาเอาลาวเข้าบ่อนนอนพี่น้อง ไปเคลียร์แฟลตก็บ่ได้พอน้อยดอกพี่น้อง ฟ้าวนำคน เวียกหลายเนาะ แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ ฟ้าวนำพ่อใหญ่ ย้านเขามาเอาลาวเข้านอนก่อน ย้านบ่ทัน ย้านมาบ่ทันข้าวแลงลาว <laughs> เสียงหายใจดังฮึมฮัมฮึมฮัม <laughs> เขาก็เฮ็ดงานลำบากอยู่ พ่อใหญ่กับพ่อใหญ่ เพราะว่าลาวมีแต่ฮ้องแหมพี่น้อง ลาวคือลาวเจ็บลาวปวดหลายเนาะ ลาวหม่องขาลาวนี่คือสิเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้ เขาแตะต้องอิหยังบ่ได้เลย นั่นล่ะ อันเวลาเขาสิยกลาวสิล้างลาวจั่งซี้ ลาวก็ฮ้อง ลาวว่าลาวเจ็บ ว่าอย่าจับ อย่าจับ บ่ต้องล้าง บ่ต้องเฮ็ด จั่งซี้ เขาก็เลยว่าเอาแนวยกแบบใหม่ซะ ว่าซั่นว่า เอาแบบที่มันสูงๆ ที่ได้เลื่อนไปเลย เห็นไหมพี่น้อง เลื่อนไปเลย แบบว่าบ่ต้องมายกอิหยังเขาหลาย บ่แตะต้องอิหยังเขาหลาย เขาสิได้บ่เจ็บบ่ปวด ว่าซั่นว่า นั่น แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวบ่เอาพี่น้อง ลาวบอกว่าฉันบ่เอา ฉันสิเอาแบบเก่า ว่าซั่นว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นแนวยกเป็นห้อยแบบใหม่นี่ เขาสิติดเทิงหลังคา ไอ้ติดเทิงเพดานเลยพี่น้อง สไลด์ไปกับเพดาน นั่นล่ะ พ่อใหญ่ลาวว่าฉันบ่เอาแบบนั้น ว่าซั่นว่า กินข้าวก็กินได้ดีอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ยำอยู่ม่ามๆ อยู่ดอก กินข้าวดี แต่ว่าบ่ค่อยตอบสนองอิหยังกับเฮา บ่ค่อยเว้า บ่หยัง บ่ปากบ่เว้า เว้านำก็บ่ค่อยเว้านะพี่น้อง หันใจแฮง <laughs> ยายตุ๋ยคุยกับลาว บอกว่า ป้า คันถ้าสมมุติว่า ฉันนั่นอยากกลับเมืองไทย จักเดือนสองเดือนนี่ ฉันสิเอาเธอไปไว้แคร์โฮม เธอสิโอเคบ่ ยายตุ๋ยถาม ยายตุ๋ยถามลาว ลาวก็เลยบอกว่า ตั้งแต่มีคนดูแลฉันตอนนี้ คือฉันเฮ็ดหยังบ่ได้ ฉันซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้ คันมีคนดูแลฉันหม่องใดฉันก็อยู่ได้ ว่าซั่นลาวว่า ยายตุ๋ยมานี่ ยายตุ๋ยมาตั้งแต่แฟลตยังบ่ทันได้อาบน้ำเลยพี่น้อง หัวหยุ่งหัวหยูมาแต่แฟลตพุ้น <laughs>
ก็นี่แหละจ้าพี่น้องจ้าเป็นกิจวัตรประจำวันของยายตุ๋ยแม่นสิไปไสมาไสสิออกไปไสก็ฟ้าวแล่นตำเลาก่อนมาหาเลาก่อน จัดแจงเรื่องข้าวเรื่องน้ำ เรื่องยาเรื่องยูกอิหยังให้เลาเรียบร้อยแล้วพู้นล่ะยายตุ๋ยก็จั่งค่อยสิมาสนใจตัวของเจ้าของแม่นสิหิวปานใด ก็บ่ได้สนใจว่าเจ้าของหิวเด้พี่น้องขอให้พ่อใหญ่ได้กินก่อนขอให้พ่อใหญ่ได้ เรียบร้อยในสิ่งที่เราต้องการทุกสิ่งทุกอย่างก่อนยายตุ๋ยจั่งค่อยมาห่วงตัวเจ้าของ ก็ยายตุ๋ยก็มาเว้าให้ฟังเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวแค่เขาก็สิมาแล้วจ้าพี่น้องยายตุ๋ยก็สิฟ้าวป้อนข้าวเลาให้แล้วก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำเด้อจ้า ก็ขอให้พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้าเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นร่ำรวยเงินทองบ่เจ็บบ่จนจ้ามาเจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า